เอาเฮ้ย <laughs> มัวแต่คุย ลืมวางตัว โอ้เฮ้ยตัวเงินเพียบเลยว่า เราจะรอดไหมเนี่ย Nightmare 5 คน บ้าเอ๋ยไปไอ้หนุ่มหัวฟ้า นายลงตัวดิ ว้าย คิดจะมาดูดพี่หมีเหรอ บ้าเอ๋ย แบกไหวไหมวะเนี่ย แต่ว่าคนอื่นๆก็มีตัวละครเก่งๆ เยอะอยู่นะ โอ้ ตีไม่เข้าแล้วอะ <laughs> โอ้ย อ๋อ ต้องหาที่วาง Sinister ตัวแรกแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า damage ของเราจะสู้ไม่ได้แล้ว มาแล้ว Nightmare ตัวแรกโอ้โหเอ้ยไม่ใช่ Nightmare Sinister ตัวแรก ลง5คนได้ตังค์เยอะแน่ๆเลย รวยละงานนี้ เดี๋ยวขอวาง ลำโพงก่อน เอาไว้ซ่อม ครับ ผ่านมาที่ wave 10อย่างง่ายดาย อยากเจอ Evil Wave จังเลยอ่ะ มันได้ตังค์เพิ่มตั้ง1,000เนี่ย ตัวเงินซานต้าเกิน map เลยว่ะเฮ้ย ตัวใครเป็นตัวใครบ้างวะเนี่ย เยอะ งานนี้ <laughs> งานนี้โทรศัพท์ใครกากฮะ โทรศัพท์ใครกาก บินแน่ <laughs> บอกเลยว่าบินแน่นอนนะฮะงานนี้ ไอฮอตเนี่ยไอฮอตนี่น่าจะบิน <laughs> ไอฮอตบินบ่อย <laughs> เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย Mutant Toilet 2.0 โอ้โห เลือด 400,000 เลยเหรอ บ้าไปแล้ว อุ้ย โอ้โห อันนี้ ลาก Firewalk Cameraman ว้าว เท่จังเลย อุ้ยดูดิ มันมีปืนคู่ด้วยอ่ะ โอ้โห ยังแจม วันนี้เราจะไหวไหมอ่ะ Giant Blind Toilet เลือด 1,700,000 โอ้โห ปกติเราเล่นคนเดียวในโหมด Nightmare บอสนี่จะเลือด2 ล้าน อันนี้คูณ5นะครับ 10 ล้าน เราจะต้องเจอกับบอสเลือด10 ล้าน โอ้โหย ตายแน่เลย เอามีอัปเกรด Titan Cinemaman ด้วย โอ้โห FC ที่หมี มีแต่โหดๆว่ะเฮ้ย โอ้โห นี่ขนาดเรามีแต่ตัวไททันนะเนี่ย ทำไมเรายิงมาไม่ตาย <laughs> โอ้ Giant Blind Toilet เลือด 2,375,000 งานนี้คงต้องวางเจ้า ลำโพงซ่อมสัก2ตัวนะครับ ไม่งั้นไม่ไหวแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวซ่อมไม่ทันนะ โอ้โห นี่เพียงแค่เว็บ30เท่านั้นเอง เราก็ตีไม่ตายแล้วเหรอ ว้าย บินไปแล้ว1คน ว้าย
Nope.
ว้ายบินไปแล้วโบเลยตรงนี้โอ้โหกลับมาแล้ว อุ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ ยังรอดอยู่ ดีนะไปไม่นานโอ้โหเดี๋ยวก่อน <laughs> Security Guard Toilet เลือด 6,100,000 โอ้พี่หมีสอนวิธีเพิ่มดวงหน่อย พี่หมีแนะนำให้สวดมนต์นะฮะ <laughs> ไม่มีที่วางแล้วว่านี่ขอวางตรงนี้แล้วกันว้าว มันเยอะจังเลยอุ้ยโอ้โหหลุดแน่นะฮะกดหยุดเวลาดีไหมเนี่ย เฮ้ยชึบวับ หยุดไปก่อน ไม่งั้นตึงแน่ ว้าวเยอะจังเลยอ่ะ <laughs> ตายแน่ งานนี้เราตายแน่ๆเลยนะฮะทีมงานพี่หมี น่าจะไม่รอด โอ้ยเราปิดสคริปต์ก่อนดีกว่า ปิดสคริปต์ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อ้าวล้นทะลักออกมา อย่างล้นหลามโอ้ย เลือดเป็นล้านทุกตัวเลยอย่าเพิ่ง skip นะอย่าเพิ่ง skip นะ รอก่อนรอก่อนโอ้โหตอนนี้มองไม่เห็นแล้วว่าตัวใครเป็นตัวใครนะครับ <laughs> มองไม่เห็นตัว FC ด้วยซ้ำแม้แต่ตัวเราเองก็ยังมองไม่เห็นอุ้ยมันทะลักมาแล้วว่า เฮ้ยไหวไหมเนี่ย อยู่เวลาไม่ได้แล้วด้วย เอาเลเซอร์มาดักไว้ก่อนเลเซอร์มาดักไว้เฮ้ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยรอดดิต้องรอดต้องรอด ตายแล้ว อ้าย โอ้ boss toilet 4.0 เลือด6,800,000ไม่รอด Titan Clockman ของพี่หมีไม่ได้หรอก ออกไปเลยผัวเขาให้นี่เป็นไงล่ะโอ้โหลำแสงเลเซอร์ กระหน่ำมาที่ไอตัวนี้ตายสุดขมขื่นเดี๋ยวตัวเราอยู่ไหน หาตัวไม่เจอ ไม่รู้ตอนนี้ตัวใครเป็นตัวใครมองไม่รู้เรื่อง <laughs> จำไม่ได้เว็บที่44แล้วโอ้โหตอนนี้ เราผ่านพ้นมาได้ด้วยความยากลำบาก แต่เราก็จะสู้ต่อไป เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ เราปิดสคริปต์อีกรอบนึงนะฮะ เอ้าใครบินอีกแล้ววะ <laughs> รอบสอง ตายแน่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 เว็บที่46แล้ว เราต้องสู้ต่อไป แต่ตามากเลย แสงเลเซอร์กระหน่ำยิง อันนี้ Toxic Mutant Toilet นะครับ เลือด6,200,000 อันนี้ยังไม่ใช่บอส เย้อีก3 wave เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเก็บเครื่องหยุดเวลาเอาไว้ wave สุดท้ายดีกว่า เพราะว่า บอสนี่เลือด10 ล้านแน่นอนนะครับ <laughs> สาธุ99ถ้าหลุดให้หลุดตอนนี้ FC พี่หมี เริ่มสวดมนต์ขอพรกันแล้วนะฮะโอ้ตอนนี้เราใช้เวลาไป19นาทีกับอีก30วินะฮะ โอ้ยสุดตึงไม่มีที่ให้วางตัวแล้วอ่ะ <laughs> จะวางตรงไหนดีอ่ะ โอ้โหเยอะมากป้านะ เลือดเท่าไหร่เนี่ย12 ล้านเหรอ โอ้โห Scientist เลือด12 ล้าน <laughs> ว้ายตายแน่ แล้ว นี่แค่ Scientist นะฮะ ยังไม่ใช่บอสนะ แล้วบอสจะขนาดไหนวะเนี่ยโอ้ยตายแน่บาย เดี๋ยวก่อนตัวที่หมีอยู่ไหนอะ ตัวนึงอะจะ wave สุดท้ายแล้ว สู้เขา โอ้โห วางตรงไหนดีวะเนี่ย ไม่มีที่จะวางแล้ว เอาตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้อีก wave เดียวนะครับ เตรียมตัวขายตัวเงินกันนะ ไม่ตายสักที <laughs> ไอ้บอสตัวนี้ Dual Cal Laser Toilet แล้วก็ Ultra Rocket Launcher Toilet แล้วก็ Massive Buzzsaw Oven นะ โอ้โห แต่ละตัว ตัวสุดท้าย เราเปิด skip เลย skip สิวาย <laughs> skip เลย เป็นสุดท้ายแล้ว ขายตัวเงินกันเถิด ขายตัวเงินแล้วก็มาอัพตัว หมดตอนนี้หมดแล้วโอ้แล้วในตอนนี้พวกเราก็มาถึง wave ที่50กันแล้วนะ wave สุดท้ายแล้วคุณผู้ชม โอ้โห เราเจอกองทัพบอสที่มีเลือดโคตรเยอะเลยฮะตอนนี้อ้ายเลือด10 ล้านอ้าวมาแล้ว เจ้า Giant Smooth หยุดเวลามันเลยวาบเขาให้นี่แน่ตายซะเถิด <laughs> เละบอกเลยเอาหลุดไป <laughs> บินไป2 คนตอนนี้ ไอ้เร็วรีบเข้ามาเร็วๆไม่ได้ตังค์นะจะบอกให้ มาหรือยังมาหรือยัง มาทันไหมมาทันไหม ไม่ทัน <laughs> แม่หลุดไป2 คนนะอดได้ตังค์เบยน่าเห็นใจจริงๆอ่ะ เย้พวกเรา5 คนนะครับ ชนะในโหมด Nightmare ได้ตังค์ไปคนละ 1,400 นะฮะแต่ว่าน่าเสียดายมีหลุดไป2 คนนะครับอดได้ตังค์เลยโอ้ย สนุกมากเลยเดือดมากนะครับเจอแต่ละตัวนี่โอ้โหขี้แทบแตกเก้พี่บีไปก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย